สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาทำอาหารเช้าค่ะ วันนี้เราจะต้มขาหมูอีกแล้วค่ะ ครึ่งขาค่ะเพื่อนๆ ต้มขาหมูอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราได้กินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะเพื่อนๆ เอาเครื่องเทศใส่ลงไปในหม้อค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องคั่วนะคะ ก็หอมค่ะเพื่อนๆ ต้มหม้อเล็กๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ รากผักชีใส่ลงไปค่ะ คุณแม่ก็ว่าจะใส่กระเทียมเข้าไปสักหน่อย กระเทียมจีกเล็กๆ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วคุณแม่ก็จะใส่หมูลงไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มที่เตาถ่านค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ทำให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาไปตั้งถ่านติดเตาถ่านรอแล้วค่ะ จะได้ตุ๋นไปนานๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราใส่หมูลงไปเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ปรุงรสตรงนี้เสร็จแล้วเรายกไปตั้งเตาถ่านค่ะ โอ้ได้ตั้งเยอะหม้อใหญ่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ลูกชอบขาหมูพะโล้ค่ะ ถ้าอย่างอื่นลูกก็ไม่ค่อยกินนะคะ นอกจากกุ้งนะคะ กุ้งต้ม กุ้งผัดกะเพรา แล้วก็ต้มขาหมูลูกก็จะกินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายค่ะ ว่าจะใส่น้ำตาลปี๊บ ดูสิ น้ำตาลปี๊บให้ลูกสิ ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะเพื่อนๆ มันจะหวานอร่อยกว่ากันค่ะ น้ำตาลปี๊บแม่ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมยังอ่อนอยู่เลยค่ะ น้ำตาลอ้อย พอเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆ ฝาก็เปิดยาก ใส่น้ำดำ ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ หวานแล้วยังเดี๋ยวชิมรสก่อน ยังไม่หวานเลยค่ะเพื่อน ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะผัดบวบค่ะเพื่อนๆ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดบวบใส่ไข่กันค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เอาเอาขาหมูไปใส่เตาถ่านแล้วนะคะเพื่อนๆ เดือดแรงมากเลยค่ะ ตุ๋นค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดบวบใส่ไข่นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะทำกล้วยบวชชีค่ะเพื่อนๆอยากกินกล้วยบวชชีค่ะ คุณแม่อยากกินกล้วยบวชชี พอดีตัดกล้วยมาเครือหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตัดกล้วยมาก็แจก ก็แจกช่างไปหมดแล้วนะคะ เหลือไว้สามหวีค่ะ กล้วยงามมากๆเลยปีนี้ กำลังออกเครือกันเต็มไปหมดเลยค่ะ นี้เลยค่ะบวบนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะ ก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ กับข้าวบ้านๆของเรานะคะ <laughs> เกือบไปแล้ว เดี๋ยวเราปรุงรสเลยค่ะเดี๋ยวค่อยเติมน้ำค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่รสดีค่ะ ใส่รสดีสองช้อนเลย แล้วเราก็จะไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ ใส่ชูรส เดี๋ยวเราก็จะใส่ ไข่ลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่ไข่ลงไปค่ะ เราก็รอให้ไข่สุกค่ะเพื่อนๆ เปลือกไข่เก็บเอาไว้ใส่ต้นไม้ค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ บวบใส่ไข่ของเราค่ะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอา กล้องไปถ่ายหม้อของเรานะคะ หม้อพะโล้ค่ะ ผัดบวบใส่ไข่เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ต้องกินจืดๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ต้มขาหมูกันค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เอาออกมาต้มนะคะ เดือดแรงมากเลยค่ะ ต้มขาหมูของเราค่ะ โอ้ ไฟแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้แม่จะเฉาไหมเนี่ย ควันไปหาต้นไม้ เดี๋ยวชิมรสก่อนค่ะ ได้ที่ยัง ได้ปรุงอีก ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขาดหวานนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำตาลมาเติมค่ะ รสอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดือดแรงมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีค่ะ เดี๋ยวเราได้กินข้าวด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะ ขาหมูพะโล้จ้า แล้วก็ผัดบวบ รถวันไหนเป็ดอ่ะ
ใช้อยู่แล้วมันรอของ
ใกล้ยัง อืม
ใช้กันชนแล้วมันบอก อะไรหักก็ไม่ต้องซื้อไม่ได้มั้ง
เอาน้ำเป็ดเหรอ
อืม
น้ำมันไก่ อืม ก่อนฉีดยานี่จะต้องลดกินแต่ผักอย่างเดียวแล้วมั้งวะ เหมือนมันเป็นริ่มเลือดอุดตันเหมือนแม่คือมันบวมตรงข้อเหมือนที่อาการมันเป็น มันแสบร้อน
แม่เราหมดทุกอย่าง
ตามข้อ ตามข้อขาแม่เนี่ยมันอุดตันหมดแล้วตามข้อ
กินได้เลยไขมันกินอะไรพักอย่างเดียว
ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยค่ะ